สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าแฟนเพจทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับกัจจังอีกแล้วนะคะกัจจังก็จะมารีวิวรถอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มากับเจ้า Pajero Sport นะคะ ให้ทุกท่านทายกันนะคะ ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นอะไร รุ่น Prime รุ่น Ultra หรือรุ่น Elite Edition ติ๊กตอกติ๊กตอกแน่ทายไม่ถูกกันสิ รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่น Prime กับราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,389,000 บาทนะคะสำหรับสีขาวมุกเนี่ยจะเพิ่มอยู่ที่ 15,000 บาท รุ่นนี้นะคะกัดได้นำมาตกแต่งนะคะ เป็นสี two-tone เหมือนกับรุ่นพี่อย่าง Elite Edition เลยนะคะ ตัวนี้ดูผิวเผินภายนอกแทบแยกไม่ออกเลยนะคะ เรามาดูกันว่าคันนี้เราแต่งอะไรบ้างนะคะสำหรับด้านหน้าตัวนี้จะเป็นโลโก้ Pajero Sport สีดำเพื่อตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาว มันจะทำให้ตัวรถนั้นดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น และชิ้นที่2นะคะ ตัวนี้กระจังหน้ากัดก็ได้ทำสีเป็นสีดำเงาให้ และชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวครอบไฟหน้า ครอบคิ้วตัว C ครอบไฟตัดหมอกที่เป็นสีดำเงา เพื่อรับเข้ากับเซตตัวกระจังหน้านั่นเองนะคะ และสำหรับด้านล่างนะคะ ตัวนี้กัดชอบมากๆเลยกัดว่ามันสวยมากนะคะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวสเกิร์ตหน้าของทางวิชั่นที่มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ที่ติดตลอดการเดินทางแบบนี้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วเราไปดูที่ด้านข้างกันเลยค่ะ ว่าด้านข้างเราแต่งอะไรบ้างตามมาค่ะ และสำหรับด้านข้างนะคะ ตัวนี้กัดก็ได้ติดในตัวส่วนของตัวคิ้วล้อแบบเรียบให้สำหรับชิ้นด้านล่างตัวนี้นะคะ กัดก็ชอบเช่นกันนะคะ ไม่ใส่ล้อแม็กไม่ได้เลย เพราะว่ากัดมองว่ามันเท่มากๆสำหรับล้อแม็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กขอบ 20 พร้อมยางสไตล์ออฟโรดในส่วนของล้อแม็กลูกค้าสามารถ request ลายกันเข้ามาได้นะคะ กัดมีหลากหลายลายหลากหลายทรงให้เลือกค่ะ และชิ้นนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวครอบกระจกมองข้างสีดำเงานะคะ เพื่อรับกับเซตตัวเสา AB กับหลังคาสีดำที่กัดทำให้เพิ่มนั่นเองนะคะ มาที่ด้านนี้นะคะ ลูกค้าก็จะได้ติดตั้งในส่วนของตัวคิ้วกันศาสตร์ให้ และตัวครอบมือเปิดสีดำพร้อมกับตัวครอบกันรอยเล็บสีดำให้นั่นเองนะคะสำหรับด้านนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวครอบแผงประตูนะคะ ตัวนี้ก็จะรับเข้ากับเซตตัวคิ้วล้อ มันก็จะทำให้ตัวรถดูมีมิติดูบึกบืนมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เรียบร้อยแล้วมาดูที่ด้านหลังนะคะสำหรับด้านหลังนะคะ ตัวนี้กัดก็ได้ติดตั้งในส่วนของตัวครอบไฟท้ายให้เพื่อรับกับตัวครอบไฟหน้านั่นเอง และที่สำคัญตัวนี้ชิ้นนี้กัดชอบมากนะคะ ตัวนี้จะเป็นครอบคิ้วมือเปิดสีดำเงานั่นเองนะคะ ที่มาพร้อมกับโลโก้ Pajero Sport ตัวนี้จะติดเฉพาะไฟเบรกเท่านั้นนะคะ มาดูภายในกันเลยค่ะ ภายในนะคะ ตัวนี้ก็ติดตั้งในส่วนของตัวครอบกันรอยกันชนท้ายนะคะ คิ้วกันชนท้ายที่มาพร้อมกับโลโก้ Pajero แบบนี้นะคะ ตัวนี้และชิ้นด้านล่างนะคะ ลูกค้า สำหรับด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวสเกิร์ตด้านหลังให้จะเป็นท่อคู่เหลี่ยมของทางวิชั่นเช่นกัน รูปแบบนะคะก็สเกิร์ตไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังกันก็มีหลากหลายทรงหลากหลายลายให้เลือกเช่นกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับด้านท้ายเรามาดูที่ภายในกันดีกว่าค่ะว่าภายในรุ่น Prime หน้าตาเป็นแบบไหนสวยหรือเปล่าเข้ามาดูกันเลยค่ะ สำหรับภายในรุ่น Prime นะคะ ตัวนี้จะเป็นเน้นเบาะหนังสีดำส่วนภายในของเจ้า Elite Edition จะเป็นสีดำแดงนะคะ ซึ่งจะแตกต่างกันอยู่ที่คุณภาพของหนังนะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นเบาะหนังจากโรงงานเลย ส่วนตัว Elite จะเป็นเบาะสะท้อนความร้อนนะคะ ซึ่งรุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าให้นะคะ และภายในก็ยังจะมีในส่วนของตัวหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วที่รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto ให้เช่นกันนะคะ ส่วนแอร์ก็จะเป็น Air Auto เป็นเบรกมือไฟฟ้าที่มาพร้อมกับเบรกออโต้โฮใช้งานง่ายสะดวกสบายมากเลยค่ะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction แบบ 3 ก้านทรงสปอร์ตค่ะ เรียบร้อยแล้วสำหรับภายในนะคะ เรามาดูที่โปรโมชั่นกันเลยดีกว่าค่ะว่าโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้และรุ่นนี้กัดมีโปรโมชั่นอะไรให้ลูกค้าบ้างนะคะสำหรับโปรโมชั่นรุ่น Pajero Sport ที่เป็นรุ่น Prime นี้นะคะการจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ 59,000 บาทนะคะ เบ็ดเสร็จพร้อมชุดแต่งทำสีหลังคาดำให้แต่งแบบนี้ให้เลยนะคะ พร้อมกับแหลกหลังคาด้วยนะคะ หรือลูกค้าจะเลือกรับเป็นดอกเบี้ย 0% นาน 4 ปี หรือประกันภัยชั้น 1 นาน 3 ปี หรือจะฟรีแพ็กเกจบำรุงรักษานาน 5 ปีนะคะ หรือว่าคุณลูกค้าอยากจะดาวน์เท่าไหร่ อยากผ่อนประมาณไหน ก็ทักมาปรึกษากัจจังได้นะคะสำหรับนะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจก็สามารถทักมาได้ที่เบอร์ส่วนตัวหรือ ID Line ด้านล่างของกัจจังได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้กัจก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวกัจจัง และทางทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ จะเป็นท่อคู่เหลี่ยมนะคะ ซึ่ง จังหวะละทำไม พี่นาน